ใส่ใจสุขภาพใจ ตอนปั่น Like ให้โลก Love สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาพาทุกคนมาเดินป่าด้วยกันแบบ close up ถึงไม่ได้มาด้วยกันก็ฟินกับธรรมชาติแบบจัดเต็มเหมือนมากับผมด้วย ดูสิครับ
เจ้าเอ๋ยเดินดีๆ อย่ามัวแต่ไลฟ์
ไม่ต้องห่วงพี่ ป่าแถวนี้ผมรู้จักดีอย่างกับหลังมือตัวเอง <laughs> นี่มันผีเสื้อหางดาบปีกโค้ง ผมเคยเห็นแต่ในรูป ไม่คิดว่าจะได้มาเห็นกับตาตัวเอง นั้นหายากมาก ช่วยพาไปดูใกล้ๆได้ไหมครับ ยินดีอย่างยิ่งครับ จับตาดูดีๆนะครับ เสียดายน้อนหนีไปแล้ว ไม่เป็นไรนะครับ ทริปวันนี้ผมยังมีอะไรให้ดูอีกเยอะ อย่าเพิ่งปิดไลฟ์นะครับ พี่เจ้าเอ๋ยเดินผ่านตรงนี้ห้ารอบแล้วนะครับ นั่นสิครับ ผมพาผมหลงป่าแล้วครับ พี่เจ้าเอ๋ยทำไงต่อครับ ถ้าจำไม่ผิดสำนักงานเจ้าหน้าที่ป่าไม้จะอยู่ใกล้กับลำธารเราต้องเงียบฟังเสียงน้ำไหลแล้วเดินเลียบลำธารไปครับ ถ้าอยู่ในป่าแล้วหนาวทำไงอะเพ่ เฮ้ก็ก่อกองไฟเลยครับ หรือจะเต้นเพลงสู้ๆซาซาปาทังก้าปาทังกี้ก็ได้ครับ อุ่นเหมือนกัน <laughs> เจ้าเอ๋ยเหมือนไม่กลัวเลยทั้งๆที่หลงป่า อย่างที่บอกครับต้องมีสติที่สตรองครับ ยังไงผมก็เอาตัวรอดในป่าได้แน่นอนครับนะอะไรกันเนี่ย เจอสัตว์ประหลาดเหรอพี่ เปล่าครับท่านผู้ชม ผมแค่ ผมแค่ตกใจที่เห็นยอดคนดูไลฟ์ของผมแตะหลักแสนครับ อย่าแล้ว แบตหมด
ฉันเป็นห่วงเจ้าเอ๋ยจัง
ทุกคน ฉันกลับมาแล้ว
เจ้าเอ๋ย
เจ้าเอ๋ย
เฮ้ๆเอาเป็นว่าผมปลอดภัย แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือ ยอดคนดูไลฟ์หลงป่าของฉัน แตะหลักแสนเลยแหละ
จริงดิ
ดิ โห สุดยอดเลยเจ้าเอ๋ย
สุดยอดเลยเจ้าเอ๋ย
ฉันขอไปชาร์จแบตแป๊บ จะได้รีบไลฟ์บอก เอฟ ซี
เรามัวแต่ตามหาเจ้าเอยจนลืมไปว่าเราโทรหาเจ้าเอยก็ได้นี่นา
นั่นสิ
นั่นสิ
ทำไมเจ้าเอ๋ยไม่โทรมาบอกเราว่าหลงป่าตั้งแต่ตอนยังมีแบตล่ะ
อืมทำไมยอดวิวยอดไลค์น้อยอย่างนี้ ทำยังไงดีนะ หรือเราต้องทำคลิปท้าทายความสามารถตัวเอง เหมือนอินฟลูเอนเซอร์คนอื่นเขาทำกันนะ นี่ก็ สี่สิบแปด ชั่วโมงที่ผมอดนอนนะนะครับ ตอนนี้ยอดไลค์ยอดแชร์แค่หลักร้อยเอง เพื่อนๆ ช่วยกดไลค์กดแชร์มาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไปนอนเถอะเจ้าเอ๋ย เดี๋ยวเสียสุขภาพไปนอนเถอะโอ้ยละเฮ้ยฉันไหว ไม่ต้อง ไม่ต้องมาห่วงฉันหรอก อินฟลูที่ดังๆเขาก็ทำอย่างฉันนี่แหละ ไม่เห็นเขาเป็นอะไร แถมดังเป็นพลุแตกด้วย
แต่บางคอนเทนต์ก็เป็นคอนเทนต์ขยะที่ไม่มีประโยชน์กับใครเลยนะเจ้าเอยและในกรณีที่ร้ายแรงที่สุด ทั้งคนดูหรือคนทำคอนเทนต์อาจจะได้รับอันตรายถึงชีวิตเลยนะ
พวกนายไม่ได้เป็นอินฟลูก็คงไม่รู้หรอกว่าคอนเทนต์แบบเนี้ยเป็นไวรัลได้ง่าย ใครๆก็ชอบดูทั้งนั้นแหละ เอาเป็นว่าถ้าห่วงกันจริง ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปที่ฉันลงกันเยอะๆแล้วกัน โอเคนะ อืม เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นบนกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็เรียกเพื่อนๆมาดูกันเยอะๆนะครับ กลัวแล้ว เงาดำๆนั่นผีหรือเปล่า ผีจริงดิ ผมก็รู้สึกถึงพลังงานบางอย่างได้ครับเออเออโอ้ยแขนฉัน
เฮ้ย เจ้าเอยเป็นอะไรไหม แล้วฉันจะลงไปยังไงล่ะเนี่ย
เฮ้ย นั่นมันคนแต่งตัวเป็นผี หลอกคนดูเลิกติดตามแล้ว เออ ทุกคนอย่าเพิ่งไป กลับมาก่อน เออฉันขอโทษนะทุกคน
พวกเราให้อภัยได้เสมอแหละ
ขอบคุณนะทุกคน
รู้ว่าเจ้าเอยมีความสามารถในการสร้างคอนเทนต์ แต่พี่อยากให้เจ้าเอยเลิกทำคอนเทนต์ที่ไม่มีประโยชน์ แล้วไปทำคอนเทนต์ที่มีประโยชน์ต่อคนอื่นๆ หรือสร้างรอยยิ้มให้กับคนดูได้ โดยที่ไม่ต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงอย่างนี้
ครับ ผมสัญญาด้วยเกียรติอินฟลูเลย ว่าจะไม่ทำแบบนั้นอีกแน่นอนครับ
คราวหน้านายจะไปทำคอนเทนต์ที่ไหน ฉันขอตามไปดูด้วยนะ
ฉันด้วย
ฉันด้วย
ได้เลย พี่ตั้งหลักไปด้วยกันนะครับ
ได้สิ เจ้าเอยถอดเฝือกเมื่อไหร่ไปกัน การไขว่คว้าหาชื่อเสียงและความนิยมในโลกออนไลน์นั้น อาจพาเราไปสู่เส้นทางที่ผิดพลาดได้ง่าย ยอด Like ยอดวิว หรือจำนวนผู้ติดตามเป็นเพียงตัวเลข เราไม่ควรหลอกลวงผู้อื่น เสี่ยงอันตราย หรือทำผิดกฎหมาย เพียงเพราะต้องการการยอมรับจากผู้ชม ตัวเลขเหล่านั้นไม่สามารถวัดคุณค่าที่แท้จริงในตัวเราได้ ในการสร้างและรับชมคอนเทนต์ เราควรให้ความสำคัญกับคอนเทนต์ ซึ่งควรให้ข้อมูลที่ถูกต้อง ส่งเสริมความคิดและสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น หลีกเลี่ยงคอนเทนต์ที่สร้างความขัดแย้ง ส่งเสริมความรุนแรง หรือนำเสนอข้อมูลที่บิดเบือน ในฐานะผู้สร้างสรรค์คอนเทนต์ เราควรตระหนักถึงความรับผิดชอบต่อสังคม ในฐานะผู้รับชม เราควรเลือกรับชมคอนเทนต์อย่างมีวิจารณญาณ และสนับสนุนคอนเทนต์ที่มีประโยชน์